สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกับครูจรุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่อง อาหารหลักห้าหมู่นะครับ ซึ่งนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ที่เราจะมาต้องเรียนรู้กันนะครับ เพื่อใช้ใน ชีวิตประจำวันของเรานะครับ เริ่มต้นนะครับ ความหมายของอาหารทั้ง5หมู่ อาหารหลักห้าหมู่คือกลุ่มสารอาหารสำคัญที่ควรได้รับในแต่ละวัน ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต และโปรตีนเป็นหลัก ส่วนวิตามินแร่ธาตุไขมันรวมถึงสารอาหารอื่นๆนั้น แม้เราต้องการไม่ต้องการปริมาณมากนัก แต่ก็มีความสำคัญ เพราะเป็นส่วนช่วยนะครับในการบำรุงร่างกายทำให้ร่างกายของเรามีความเจริญเติบโต ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและแข็งแรงนะครับ เราควรเลือกอาหารนะครับในรับการรับประทานในครบทั้ง5หมู่โดยสัดส่วนที่เหมาะสม เพื่อสุขภาพของเราที่ดี นะครับ อาหารหลักห้าหมู่ได้แก่ นะครับ หมู่ที่1ก็คือโปรตีน หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรตหมู่ที่3เกลือแร่ หมู่ที่4วิตามิน หมู่ที่5ไขมันนะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่หมู่ที่1นะครับ หมู่ที่1จำพวกโปรตีน โปรตีนถือว่าเป็นธาตุอาหารที่สำคัญนะครับในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตนะครับ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อาหารประเภทโปรตีนได้แก่เนื้อสัตว์ไข่นมถั่วนะครับพวกนี้นะครับ เราควรนะครับรับประทานอาหารในพวกจำพวกนี้ นะครับ เพื่อนะครับ เป็นส่วนในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเพื่อให้ร่างกายของเรานะครับ มีการเจริญเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาหมู่ที่2นะครับคือคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรต เป็นสารอาหารที่เป็นพลังงานนะครับ ให้พลังงานแก่ร่างกาย มีความสำคัญที่สุดนะครับสำหรับมนุษย์นะครับ เป็นอาหารหลักนะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับ เป็น ประเภทอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตนี้ก็ได้แก่พวก ข้าวแป้งน้ำตาลพวกเผือกมันต่างๆนะครับ ต่อมาหมู่ที่3นะครับจะพวกเกลือแร่ เกลือแร่หรือแร่ธาตุเป็นสารอาหารอีกประเภทหนึ่งที่ร่างกายต้องการ เพราะขาดไม่ได้เพราะแร่ธาตุบางชนิดเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อบางอย่างเช่น กระดูกฟันเลือดบางชนิดเป็นส่วนของสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของร่างกายเช่น ฮอร์โมนเฮโมโกลบินเอนไซม์เป็นต้น อาหารประเภทเกลือแร่หรือแร่ธาตุนี้ได้แก่พวกพืชผักชนิดต่างๆนะครับ อีกอย่างนะครับ พืชผักนะครับเป็นส่วนช่วยในการนะครับขับถ่ายนะครับ เพื่อให้เราได้มีการขับถ่ายได้อย่างเป็นอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาหมู่ที่ 4 นะครับ วิตามิน วิตามินเป็นสารอาหารที่มีที่ร่างกายของเราต้องการในปริมาณ ที่ค่อนข้างที่เหมาะสมนะครับ ขาดไม่ได้ เพราะวิตามินนี้จะทำให้ระบบร่างกายของเรานะครับทำงานได้อย่างปกติ วิตามินนี้เราจะพบในส่วนมากกับพวกผลไม้ชนิดต่างๆ เช่นพวกกล้วยมะละกอนะครับ ส้มนะครับพวกนี้นะครับช่วยในการขับถ่ายช่วยในการป้องกันโรคในชนิดต่างๆ ต่อมานะครับ หมู่ที่5นะครับไขมันนะครับ ไขมันเป็นอาหารที่ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ช่วยในการดูดซึมของวิตามินนะครับ ช่วยในการทำให้ร่างกายของเรานะครับ มีความอบอุ่นนะครับ ไขมันนี้นะครับ เราจะ พบมากในพวกน้ำมันสัตว์น้ำมันพืชต่างๆนะครับ ในการปรุงอาหารนะครับ แต่พลังงานของไขมันนี้นะครับ ร่างกายค่อนข้างจะต้องการน้อยนะครับ แต่นะครับเราขาดไม่ได้เพื่อให้ร่างกายของเรานะครับ ได้รับความอบอุ่น ต่อมาประโยชน์ของอาหารหลักห้าหมู่นะครับ ประโยชน์ของอาหารหลักห้าหมู่นะครับ 1. ประโยชน์ของโปรตีนมีหน้าที่สร้างใยคอลลาเจนใต้ผิว ชั้นผิวหนังในร่างกาย ให้ผิวมีความยืดหยุ่น ป้องกันริ้วรอยก่อนวัยช่วยประสาน แต่ละเซลล์ให้ยึดติดเป็นเนื้อเดียวกัน และยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเซลล์ผมและเล็บของเรา ระบบกล้ามเนื้อให้แข็งแรงช่วยลดการแข็งตัวของเลือด มีการฟื้นตัวร่างกายรวมทั้งส่วนประกอบหลัก ของภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยนะครับ ช่วยในการระบบย่อยอาหารสาร คัดหลั่งจากกระเพาะอาหาร ตับอ่อนในลำไส้เล็ก เพื่อช่วยย่อยและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรต ให้พลังงานและความร้อน ช่วยร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด ส่วนที่เหลือจะนำไปเป็นไขมันสะสมในร่างกายนะครับ ตรงนี้ ต่อมา ประโยชน์ของแร่ธาตุ ช่วยเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อฟันผิวพรรณสดใส ระบบการย่อยการขับถ่ายปกติ ตรงนี้นะครับนะ แร่ธาตุนะครับ เราจะพบมากในพวก ผักต่างๆนะครับ ผักเป็นสีเขียวนะครับตรงนี้ 4. ประโยชน์ของวิตามิน บำรุงสุขภาพเหงือกและฟัน สุขภาพปาก ผิวหนังให้สดชื่น ช่วยให้ระบบการย่อยและการขับถ่ายเป็นปกติ ตรงนี้นะครับ เมื่อเด็กๆนะครับ รับประทานผักและผลไม้นะครับ เป็นประจำ ระบบการขับถ่ายก็เป็นปกตินะครับ เราสามารถขับถ่ายได้เป็น กิจวัตรประจำวันนะครับ เป็นนิสัยนะครับ ตรงนี้ 5. ประโยชน์ของไขมัน ช่วยในการดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมันได้แก่วิตามิน A วิตามิน E วิตามิน D และวิตามิน K ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยในการป้องกันการกระทบกระเทือนของอวัยวะภายในอีกด้วย นะครับ ตรงนี้นะครับ ไขมันนะครับ เป็นส่วนนะครับ ส่วนช่วยในการทำให้ร่างกายของเราได้รับความอบอุ่น จบจากหน่วยนี้แล้วนะครับคุณครูขอฝากในการทำใบงานนะครับ ใบงานส่วนน้องป.1 นะครับ ให้นักเรียนนะครับบอกอาหารหลักห้าหมู่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขอจะพูดหัวข้อใหญ่นะครับว่าหมู่ที่1นะครับคืออะไรหมู่ที่2นะครับคืออะไรหมู่ที่3หมู่ที่4หมู่ที่5นะครับ อยู่ดูสามารถย้อนหลังกลับไปดูในเนื้อหาต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ว่าอาหารหลักห้าหมู่นี้มีอะไรบ้าง ต่อมาใบงานของป.2 นะครับ ให้ เด็กๆนะครับ บอกอาหารในแต่ละหมู่ว่า อาหารในแต่ละหมู่นะครับ เช่นโปรตีนนะครับ หมู่ที่1โปรตีน อาหารของในหมู่โปรตีนนี้มีอะไรบ้าง หมู่ที่2จำพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ มีอะไรบ้าง หมู่ที่3นะครับจำพวก เกลือแร่นะครับนะมีอะไรบ้างนะครับ ให้เด็กๆนะครับช่วยตอบมาอย่างน้อยนะครับ หมู่ละ2ชนิด3ชนิดนะครับ ตรงนี้ ต่อมาใบงานของป.3 นะครับ ให้นักเรียนเขียนผังความคิดอาหารหลักห้าหมู่ว่า อาหารหลักห้าหมู่หมู่ที่1คืออะไรนะครับนามีอาหารประเภทโปรตีนนี่คืออะไรบ้างนะครับ เช่น หมู่ที่1โปรตีนนะครับมา ในสารของโปรตีนนั้นมีอาหารอะไรบ้างนะครับ ให้เราแยกย่อยออกมานะครับ เป็นผังความคิด นะครับ สำหรับในหน่วยนี้นะครับ เรื่องอาหารหลักห้าหมู่คุณครูจารุนก็ขอฝากไปเพียงแค่นี้นะครับ ช่วงนี้นะครับดูแลสุขภาพนะครับ หมั่นดูแลสุขภาพเป็นนิสัยนะครับ เพื่อเราจะได้ห่างไกลจากพวกโรคโควิด-19 นี้นะครับ และเราจะมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ